ย้อน อยากมอง เห็น ลำตะคองคิดถึงน้องโนบา ผ่านสีคิ้วอำเภอสูงเนิน
เลขไม่ต้องพูดถึงค่ะเจของเจมาวินเลขดังสุดแล้วค่ะตอนนี้โอ๊ย
รถทัวร์แล่น
ขนาดนั้นเลยเหรอแม่
ปลายทาง แม่ชมสาว เจ้ากำลัง แต่งงาน
ที่คิ้วอำเภอสูงเนิน มองเป็นบ้าน 8338ค่ะเจ ฉันขอทำการบ้านแป๊บหนึ่ง 6,400 หวัดดีค่ะ หวยลาวเนาะ ไม่ต้องพูดถึง ตายสนิท ไม่ต้องพูดถึงหวยลาวตายสนิท ตายสนิทสิทธิ์สายนะ เดี๋ยว กำลังขอดูเลขอันตอนนี้หน่อยสักครู่ นะ แต่ก็ยังมั่นใจและขอยังเทน้ำหนัก ให้ไปที่หลัก3นะคะ มาแล้ว037 038 135 137 1381โอ้ย ฉันจะพูดจบไหมเนี่ยอะไรเนี่ย อ่ะ2ตัวล่างปิด23 25 27 32 34 35 36 37 38โอ้3เลยนี่ว่ะ32ยกเว้น30 31ใช่ไหมเอ้า31 13ใจครึ่ง ที่ปิดเลยก็จะมี32 34 35 36 37 38 39หมดเลย34 43 46โอ้ยแม่มึงเอ้ย เมื่อคืนลาวดีว่ามันไม่ออกตอง9ไปเลยเนาะจบ 34 39อันหมดค่ะแม่ อ่ะ กล่องสุ่มเก็บตกนะใครจะ F ได้เลยนะคะกล่องละ259รหัสรอเรือ3ค่ะอ่ะ แต่หนูบอก2ตัวก็แล้วกันแต่มันปิดไปแล้วอะนะฮะ เก็บตกนะคะกล่องสุ่ม รหัสนะคะรหัสรอเรือ3ค่ะกล่องละ259บาทรุ้นรับจักรยานยนต์ยามาฮ่าฟินนะคะรอบนี้รางวัลใหญ่2คันถ้าไม่เอารถเปลี่ยนเป็นเงินสดได้ในมูลค่า 40,000 บาทแล้วก็มีแหวนทองน้ำหนัก 0.6 กรัมและเงินสดนะคะรวมๆแล้วนะคะรางวัลทั้งหมด มูลค่ามากกว่า 300,000 กว่าบาทในรอบนี้เมื่อวานนี้หนูเปิดกล่องสุ่มไป นะคะยังไม่สามารถแจกได้เลยเพราะว่า ลูกค้าไม่โอนเยอะมากนะคะคนที่ไม่โอนเยอะมากนะคะเมื่อวานคน F หลักพันแต่ไม่โอนก็หลักพันเหมือนกันนะคะ อ่ะใครจะ F หนูขออนุญาตเก็บตกในเรื่องของกล่องสุ่มนะคะ น่าจะจับรางวัลในวันพรุ่งนี้ นะคะเพราะว่าเมื่อวานนี้คน F มาเยอะ นะคะหนูโพสให้ F เยอะมากแต่ไม่โอนเยอะกว่า นะคะไม่โอนเยอะกว่านะขออนุญาตเก็บตกนะคะกล่องสุ่มมงคล นะคะกล่องละ259บาทจัดส่งฟรี259ส่งฟรีนะคะ259ส่งฟรีรุ้นรับนะคะรอบนี้รางวัลใหญ่จักรยานยนต์ยามาฮ่าฟินนะคะแล้วก็มีแหวนทองนะคะมีเงิน รวมๆแล้วมูลค่า 300,000 กว่าบาทเลยนะคะ เนื่องจากเมื่อวานนี้ลูกค้าไม่โอนเยอะมากถ้าโอน ก็คือจบแล้ววันนี้หนูจับรางวัลแล้วแต่เมื่อวานไม่มีโอนเยอะมากค่ะมี F มาเล่นๆนะคะ บางคน F มาแบบ10กล่อง20กล่องอะไรอย่างเงี้ยนะคะ F เล่นมานะคะ F เล่นพยายามอย่า F เล่นนะคะ พยายามอย่า F เล่นนะตัดสินใจให้ดีก่อน F นะคะ กล่องละ259นะคะแม่อ่ะเมื่อวานเนี้ยในเรื่องของออมสินหนูไม่รู้ว่าออมสินเนี้ย มีเห็นกันหรือยัง โคตรเยอะเลยเลขอ่านกดหัวเหมือนกัน อ่ะ อันนี้รัฐบาลนะคะ อันนี้รัฐบาล พูดแล้วก็ปวดหัวเธอ นะคะ34อ่ะลองดูนะแต่หนูชอบนะหนูชอบ35แล้วก็นั่นแหละค่ะ34ที่ชอบมากๆเลยคือ35และ34หวยเราไม่น่ารักเลยอ่ะออก99996ดีไม่ออก99999โอ้ อันนี้ออมสินนะคะออมสิน ใช่ค่ะกล่องละ259บาทรหัส
เอาใบตอง
รอเรือ3นะคะรุ้นรับรางวัลใหญ่เลยคือจักรยานยนต์ยามาฮ่าฟิน2คันเลย
ของน้อง ที่จาก
นะคะถ้าใครได้ลูกค้าคนไหนได้รับนะคะสามารถเลือกได้ว่าจะเอาจักรรถ
ไป แล้ว
หรือจะเอาเงินสดนะคะถ้าเปลี่ยนเป็นเงินสดก็ได้ในราคามูลค่ากว่า 40,000 บาทนะคะ 40,000 บาทนะคะ
ห่วง
สุ่มในครั้งนี้มีแหวนทองน้ำหนัก 0.6 กรัมด้วยและเงินสดนะคะรวมๆแล้วทั้งหมดมูลค่ามากกว่า 300,000 กว่าบาทเลยนะคะ
พี่เตรียมใบตองไว้รองน้ำตา
รหัสรอเรือ3นะคะอย่า F เล่นนะแม่อย่า F เล่นนะคะขอความกรุณาอย่า F เล่นนะคะ
หักมังเมื่อไร ลงเพลินสีสัน
เลขทูปมีไหมไม่มีจ้าแค่นี้ก็อั้นชิบหายไปวัดแล้วแม่
สักวันจะต้องร้องไห้
แค่นี้ก็ขี้แตกขี้แต่แล้วจ้า
ก่อนจะสา
เอาให้คนเขาด่าน้อยๆหน่อยอย่าไปด่าเยอะแยะเลย
เจ้า จะต่าง เป็น
แต่มาจงมาโจทย์นี่เขาก็ด่าจะตายอยู่แล้วแม่
แห่งนี้ เมื่อก่อนเคยมีตัวเจ้า ใต้ต้น
ถ้าไม่ได้ทองไม่ได้รถ
ที่เคยหยอกเย้า
มีอะไรปลอบใจไหมคะสองออฟได้อยู่แล้วค่ะถึงจะไม่ได้ทองไม่ได้รถไม่ได้เงินเราก็ได้อยู่แล้วค่ะเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลร้านเราสินค้าร้านเราทุกอย่างอยู่แล้วค่ะแม่
เจ้าคง
นะคะซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่
ไนผู้ชาย
ไม่ถูก ไม่ได้รางวัล
ใจซื่อ
ก็คือจบเป็นแค่เศษกระดาษ แต่แม่ F กล่องสุ่มหนูมาถึงแม่จะไม่ได้รถไม่ได้เงินไม่ได้ทอง
จะเอาใบตองคอยรองน้ำตา
แต่ยังไงแม่ก็ได้ของอยู่แล้วได้สินค้าอยู่แล้ว
ของน้องชบา
ถูกไหมหนูพูดถูกไหม
ถ้าเจ้ากลับมา เสียชื่อ
หนูพูดถูกไหมแม่
ที่ห่วงงามคำจะช้างด้วยความดึงดื้อ
ซื้อลอตเตอรี่
ส่วนพี่นี่หรือ
ไม่ถูกก็คือจบ เป็นแค่ 100 บาทก็คือเป็นแค่เศษกระดาษ
ยังต้องคอยน้อง ชบา
แต่แม่ซื้อกล่องสุ่มหนูแม่ไม่ได้รถแม่ไม่ได้ทองแม่ไม่ได้เงินแต่ยังไงแม่ก็ได้ของอยู่แล้ว หนูไม่ได้ว่าเอาเงินแม่มา259 บาทมาฟรีๆถูกไหมคะ หนูไม่ได้ว่าคุณโอนเงินมาให้เรา259 บาทอันนี้เราไม่ได้ขายหวยเราไม่ได้ขายรางวัลเราไม่ได้ขายฉลาก เราขายของในนามคำว่ากล่องสุ่มนะคะ
ทุ่งนา
พิมพ์รหัสตามที่หนูบอกแล้วจะมีระบบดูดกลับเข้าไปค่ะ
แห่งนี้ เมื่อก่อนเคยมีตัวเจ้า
บัญชีเรามีบัญชีเดียวคือบัญชีบจก.เจ๊ฟองเบียร์888
ใต้ต้นสะเดา ที่เคยหยอกเย้า เจ้าเล่น เคยกอดเคยหอม ดมดอมทุกเช้าและเย็น
โอนช่องทางไหนพิมพ์รหัสตามที่หนูบอกแล้วจะมีระบบดูดตอบกลับเข้าไปในช่อ่ง
ไม ผู้ชาย
นะคะข้อความบน
เอาใจ
Facebook นะคะ ได้สินค้าเกินงบจริงค่ะเคย
เอาใบตองคอยรองน้ำตา
F แล้วขอบพระคุณมากค่ะ
ของน้องชบาง ถ้าเจ้ากลับมา เสียชื่อ ที่ห่วงงาม
โอเคนะแม่รหัสเราเรือ3ค่ะ
จะช้างด้วยความ
พี่ครับกุมภามี28วันไม่ใช่เหรอครับ
ส่วนพี่นี่หรือยังต้องคอยน้อง
แล้วหนูพูดผิดตรงไหนอะ หนูพูดว่าอะไรอะ วันนี้วันที่1 มีนาใช่ไหม
ชบา
เรารับออเดอร์ทางเพจทาง Facebook เท่านั้นนะคะ